ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเนาะเอามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องไปรับชมรับฟังอาจารย์สายเขมรครับผมเนาะเอามีแนวทางมาฝากเด้อพี่น้องเด้อด่วนๆครับผมเนาะฟันมาแล้วมักส่วนตัวคือตัวนี้เท่านั้นเนาะกับเลขขันน้ำมนต์ปู่เพิ่นให้มาตรงใจกันขนาดพี่น้องเด้อเป็นตัวใดไปรับชมรับฟังนำกันครับฮะ
อื่นอื่น อื่น
เอาบ่ฮัดมีบ่อาจารย์
ฮะ
บ่ฮัดมีบ่ครับ
ถ้ามีแล้วมันมีแล้วล่ะเดี๋ยวกัดเลขที่บ่มานำกันก่อน
ฮะ
กัดของเลขที่บ่มานำกันอยู่
เอาอาจารย์ปล่อยเบื้องต้นให้ได้ไปยังเบื้องต้นไหม
อาจารย์เอาตัวนี้ไปเอาตัวนี้ไปก่อนเด้อตัวนี้ไปก่อน
ฮะ
อ่ามีเลขเลขสี่ตัวเลขสี่ตัวคัดออกจากหกตัวเหลือสี่ตัว
อืม คือเด็ดสุดๆแล้วมันบ่ครับ
เออคัดออกจากหกตัวเหลือสี่ตัว
อืม
มีมีหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
อ่าศูนย์แปด
แล้วก็ศูนย์แปด
อ่าเน้นไปหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปด
โอ้หนึ่งมากบ่อาจารย์งวดนี้
จังว่าการด่วนด่วนเบิ้งอ่า
อืม
เลขสามตัวฮะเลขสามตัวนั่นเอาไอ้เอาไอ้สี่หนึ่งแปด
สามตัวสี่หนึ่งแปด
อ่ากับเจ็ดไอ้กับเก้าเจ็ดห้าก็นั่นสองคู่
แล้วก็เก้าเจ็ดห้า
แรง
เก้าเจ็ดห้าเอ้าเจ็ดห้าว่ากัน <laughs> ไม่บอาจารย์
จังจังมา
<laughs>
เพราะว่าสวด
ฮะ
สวดเงินสวดเงินเหรียญล้อหา
โอ้สวดแล้ว
เหรียญล้อหามันสวดสองเทียสองเหรียญ
ครับผม
สวดเหรียญแรกเหรียญที่เหรียญเหรียญที่เขาเจ้าได้ไอ้สี่หนึ่งเจ็ดกับศูนย์หกหนึ่งอะนะงวดทัดทัดไปกูนะเออหัวกระมาไหม
ครับ โบเจ้าของเรียนมาแล้วบาทนี้
แม่นเจ้าของเหรียญเพิ่นมาวันนี้เพิ่นก็เลยได้ไอ้มันได้ยังไงศูนย์สองเจ็ดห้านะ
มีเลขศูนย์ เลขสอง
อ่าเลขเจ็ดเลขห้า
เลขเจ็ดเลขห้าเนาะอยู่ขันน้ำมนต์นะปู
แม่ แม่นปันนี้เขาเจ้ามาสวดวันที่เจ็ดมันว่า
ครับ
อ่าวันที่เจ็ดที่แปดวันที่เก้ามาอีกเจ้าหนึ่งเจ้าที่เอารถ เจ้าที่เอาเตารีดมาสวดอันที่ได้ไอ้ หนึ่งสี่กับศูนย์สี่น่ะเจ้าที่เอาเตารีดมาสวดนั่นน่ะงวดที่ออกหนึ่งสี่หันมันว่า
ครับผม
วันนี้เราเรียกเหรียญล่อหามาสวดบ่เนี่ย
โอ้เพิ่นเอาเหรียญล่อหามาบ้านนี้
เออวันนี้เพิ่นเอาเหรียญล่อหามา มันก็เลยได้เจ็ดห้าศูนย์บัดนี้เนี่ย
เอา
เจ็ดห้าศูนย์หนึ่งบัดนี้เนี่ยมันมันจับกันกับสองกับหนึ่งเท่านั้นบัดนี้
ครับผมน้องน้องตรงกันเนาะทั้งเจ็ดทั้งห้า
แมนเจ็ด เจ็ดห้าศูนย์หนึ่งนะมันมาตรงกันนะ
ครับผม
อ่าอีกเหรียญก้อนนั้นมันได้ศูนย์เจ็ดห้ามันบ่
ครับ
อ่ามันมันมันตรงกันอยู่สองตอน
อืม
อ่าบัดบัดที่นี่ก็เลยไปจุดธูปเมื่อวานนี่ไปจุดธูปอยู่เทิงหน้าพระประธาน
เอา
ป้องธูปป้องหยังขึ้นไปอีกมันไปได้เก้าเจ็ดห้าอีกจุดได้เก้าเจ็ดห้าอีกเอามาตรง้กันหลายตอนแต่วันนี้
<laughs> โอ ปาดทั่วปาดทั่ว
ตรงกันครับมาที่งวดเนี่ย
มันสิบ่มางวดนี่บ่อาจารย์เจ็ดหาว่าหั่นก็สิจังผมก็นำคักคือหยังนี่เลขเจ็ดหาน่ะ
จังว่าตัว
แต่ว่ามันมันสิตรงกันบ่งวดนี่เลขที่ไม่มาด้วยกันนี่มันสิมีบ่อาจารย์
จังว่าสิจูนใจอยู่นี่ล่ะ
<laughs>
โอ้จุดจุดธูปหน้าองค์พระประธานทางเขา
บ่มี บ่มีบ่มี
ฮะ
บ่บ่บ่มีบ่มีมิตรเลขของเฮาคือเจ็ดกับสามนี่ของเฮาดับไปแล้วเจ็ดกับสามสามกับศูนย์ดับไปแล้วนะ
เอาเจ็ดสามนี่ดับแล้วมันบ่นี่
ดับแอนแซงตายหลุดศูนย์
<laughs> โอ้เจ็ดสามมามาแล้วได้ได้สูตรของอ่าอาจารย์สายเขมรเนาะ
แอนเจ็ดสามก็ดับไปแล้วศูนย์สามดับไปแล้วหกแปดดับไปแล้วเก้าห้าดับไปแล้วนะจีนะ
ครับผม
เก้าห้าเก้าหกดับไปแล้วดับไปเบิดอยู่ตัวเลยที่มัดไป
โอ้
ตามสูตรเด้ตามสูตรมา
ตามสูตรเนาะครับเนาะแต่ว่า ที่ที่แน่ๆก็คืออ่าเลขขันน้ำมนต์
เลขขันน้ำมนต์กับเลขจุดธูป
อ่า ครับผม
ไอ้จุดธูปกับไอ้นี่ละไอ้ ทีหนึ่งแปดนี่ละตัวนึงอ่ะและเรื่องที่เรื่องเหมือนเป็นตัดเอาเด้อตัวเน้นอันตัวเน้นเลขอันที่ให้ไปอันก็คือหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดมันบ่
อ่า ครับผม
ไอ้ตัวนั้นเขากลับเอาบ่เนี่ยตัวไอ้ สี่หนึ่งหนึ่งสี่เนี่ยเขากลับให้เพิ่นนำคามันมาตัวเก่ามันมันที่เลขตัวเก่าอยู่มันหนึ่งมากนะ
โอ้หนึ่งมาอาอาอาจจะมาตัวเก่าสิเนาะอาจารย์เนาะ
ก็ศูนย์กับหนึ่งมาหนึ่งตัวเจ็ดกับแปดมาหนึ่งตัว
ศูนย์กับหนึ่งมาหนึ่งตัว
อ่า
เจ็ดกับแปดมาหนึ่งตัว
แม่น
อืม
เจ็ดกับแปดมาในตัวเพราะว่ามันเขาอยู่ในล็อกตารางแล้วก็ล็อกตารางนะมันสิมีคือกันกับที่จับออกไปนั่นล่ะ
โอ้ครับ
เดี๋ยวเขาไปมาเอาตามตัวอีกก็ได้เดี๋ยวตอนนี้กำลังเฮ็ดสูตรจับโทรมาหลายหลายอย่างเงี้ย
ครับผมธรรมดาแล้วอาจารย์เนาะอาจารย์ มัวสิออกแล้วเนาะก็เลยก็โทรหาอาจารย์มันก็น่าเป็นได้สนอก
นะ อ่า
โอ้เจ็ดหานี่ตรงกันเนาะอาจารย์เนาะวันนี้เฮ็ดเฮ็ดเหรียญจุดธูปอีหยังก็ตรงกันเลย
แมนมันมันไอ้เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้าหนึ่ง
เจ็ด
แล้วก็มันมาตัวนึงอ่ะสองศูนย์เจ็ดห้ามันมา
ครับ ครับ
ไปจุดธูปหน้าพระประธานอีกก็ได้เก้าเจ็ดห้านะ
อืม
ไอ้เก้าอ่าวันนี้เลขได้ล็อกแต่ล่างมันมัน มีมันก็มีเจ็ดหา
ครับผม
อ่ามันมีเจ็ดหา เจ็ดหากับนี่แหละที่ไหนไปเลยหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดนี่แหละคือตัว
ตัวตัว อ่าอันหนึง
คือ คือเอาศูนย์กับหนึ่งนี่มาประกบใส่กับเจ็ดเท่านั้น
โอ
ศูนย์กับหนึ่งประกบเจ็ดกับแปด
้ ครับผมผู้ใดมักศูนย์กับศูนย์เจ็ดศูนย์แปดได้สิบ่อาจารย์
ฮะ
ผู้ใดมักศูนย์กับศูนย์เจ็ดศูนย์แปดได้สิบ่
แมนผู้ใดมักหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
โอ้ สำหรับอ่าส่วนตัวของอ่าอาจารย์สายเขมรก็คือหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนาะ
แมนมักหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
ครับผม
สามตัวสามตัวมักอยู่คือมักสี่หนึ่งแปดเก้าห้าเจ็ดสามตัวเด้
สี่ สามตัวชุดสามตัว
แมน
สี่หนึ่งแปดแล้วก็เก้าห้าเจ็ด
แมนเก้าเจ็ดห้า
อันเลข เก้าเจ็ดห้า <laughs> อืม
เออ
โอ้มา
เลขตัวนี้เลขตัวนี้มันอยู่เจ็ดกับแปดนี่น่าจะเป็นหลักสิบบนได้มาให้
เจ็ดกับแปดหลักสิบบน
อ่าแล้วก็นาที่เป็นมาได้เจ็ดกับแปดนี่มันอาจจะมาได้ทั้งบนทั้งล่างเจ็ดกับแปดน่ะมาหนึ่งตัว
ครับ
มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
อ่าบัดนี้ หนึ่งหนึ่งกับศูนย์มาหนึ่งตัวเจ็ดกับแปดมาหลักหน่วยมาหลักหน่วยล่างจังสีหน้ามันจังสีมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะ
โอ้ครับครับ
อ่า
เอา
แต่ว่าไล่เลขไอ้นี่ก่อนไล่เลขไอ้ ไล่เลขที่ผมมานั่งกันอยู่ญาติโยมมันโทรมาหลายว่าเลขไม่มาด้วยกันอ่ะปูเลขไม่มาด้วยกัน
เออ เพราะว่าเข้าประกอบการตัดสินใจเนาะอาจารย์เนาะ
แม่ประกอบการตัดสินใจก็คือเฮ็ดไปนี่ก็ต้องไปมาทายเอาคือผู้
อ่า
มันก็มีโอกาสมันก็ได้เสี่ยงน้อยจังซี่นะ
ครับผมครับผม
อ่ามันก็มีตัวเน้นตัวอย่างอยู่แต่ว่าเลขต่างๆก็เจ้าลูกศิษย์ลูกหาก็เจ้าโทรมาเลขต่างๆดับของเราเบิดเนี่ยใจสิดับอยู่บ่อยู่
<laughs> เอา
งวดมื้อนี้กับว่าเจ้าของเจ้าโอ้เสียเยอะ
อืมเอามากับบ่แน่บ่นอนเนาะอาจารย์เนาะ
สามสิบสี่สิบงวดอยู่กับปูงวดเดียววันนี้โอ้ยดับเห็นใช่
อืม แต่ว่าเจ็ดหา
คือ อ่า
เจ็ดห้างวดนี้ก็คือปังๆเนาะอาจารย์เนาะ
เออมันมีเจ็ดห้าหนึ่งแปดหนึ่งสี่ถูกต้องนะสี่สี่หนึ่งแปดนั่นแหละ
โอ้ครับผมครับผม
กับเจ็ดห้าสี่หนึ่งแปด คือว่าไงคือเฮารูดเอาแค่
อืม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเป็นว่า
ครับ
อ่ามันเลขหลายตัวจับลงไปบ่หลายตัวดอก
ครับผม
อ่า
โอ
เลขที่มักอยู่กับคือที่ละสี่
้
สี่หนึ่งแปดกับเจ็ดไอ้กับเก้าเจ็ดห้านะ
เออครับผมเนาะสามตัว
กันเอากลับเอากันกันเอากลับเอากันสี่แปดแปดสี่แปดหนึ่งหนึ่งแปดนั่นบ่ล่ะ
ครับผม
แล้วก็สี่หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดห้าห้าเจ็ดเท่านั้นล่ะ
อืม
นี่เท่านั้นจับไปทางนั้น
ครับผมครับผม
คือเลขที่พยายามไปยึดมันว่าเป็นถือบทถือล่าง
อืม
แต่เลขเล่าควายไปเบิ่งเรื่องกันกับศูนย์วันนั้นกับศูนย์แปดก็ออกศูนย์แปดบน
ครับ
ว่านนี่ก็ให้หกเจ็ดว่านนี่ก็ออกเจ็ดหกบนเด้อ
โอ้
มันต้องกลับกันนั่น
โหก็เขาเรื่อยๆอยู่เนาะอาจารย์เนาะเด็กเล่าเด็กต่างประเทศ
ก็คุณเล่านี่เขาทุกงวดนะแต่เขาจับเลขบ่ถือกันซื่อ
ครับผม
ก็เจ้าจะขอแต่เลขตารางเลขตารางไปจับเอาไปจับเอาเลขเล่าก็เลยติดเฮ็ดให้เขาเจ้า
อืม เอาจังไหนจังเดี๋ยวสิติดตามโค้งสุดท้ายเนาะอาจารย์เนาะ
เออเออจังฟังห้องเพียงสมาคมสุดท้ายก็ได้
ครับผมครับผม
เออเอาเอาสาธุท้ายคลิปไปเอฟซีมิน
อ๋อครับผม ครับผม
ลำด้วยลำด้วยกันเด้อคันว่าบนก็ซื้อล่างคันว่าล่างก็ซื้อบนตัวที่มักส่วนตัวอยู่ตอนนี้แห้งๆก็คือ สี่หนึ่งแปดเด้อสี่หนึ่งแปดกับเก้าเจ็ดห้า
โอ้สี่หนึ่งแปดกับเก้าเจ็ดห้าพี่น้องเนาะ
อ่า
เอาสาธุไปนำกัน
สี่แปดสี่แปดแปดสี่แปดหนึ่งหนึ่งแปดนั่นละเรียนเนาะ
ครับผมครับผม
เออซื้อบนบวกล่างเอาสาธุเจริญพรจ้ะ
ครับผมครับผม เอาตามนั้นได้อพี่น้องเด้อ มักสุดๆของอ่า จานสายเขมรสี่หนึ่งแปด แล้วก็ เก้าเจ็ดห้า มาอีกแล้วพี่น้องเจ็ดห้างวดนี้เนาะ อืม เป็นเลขที่ว่า บ่แม่นเลขดับพร้อมเนาะพี่น้องเด้อสำหรับงวดนี้เนาะเอาบ่แน่บ่นอนเด้อพี่น้องเด้อตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวัดป่าสายเขมรเพิ่นเนาะ แต่ว่าก็ รอติดตามโค้งสุดท้าย แต่ในใจของอาจารย์ก็คือที่เพิ่นเว้าล่ะเนาะเพิ่นมักส่วนตัวเพิ่นแล้วพี่น้องเด้อผู้ใดตามอาจารย์สายเขมรอยู่ก็ พิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางครับผมเนาะคันมักคันชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ